สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการผ่านระบบ M-FLOW ซึ่งเป็นที่สงสัยกันในตอนนี้นะคะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกนั้น เราจะสามารถผ่านไปได้ไหม คำตอบคือสามารถผ่านได้ และมีวิธีอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ และพอใกล้ถึงด่านจะมีป้ายทางด้านขวามือบอกว่า M-FLOW ใช้ 2 ช่องทางขวาเท่านั้น พอเข้ามาด่านแล้วนะคะ จะไม่มีไม้กั้นค่ะ เราสามารถขับผ่านไปได้เลย ซึ่งสะดวกรวดเร็วมาก และหลังจากนั้นประมาณ 15-20 นาที ให้เราเข้าไปเช็คค่าผ่านทางในแอปของ M-FLOW เพื่อชำระเงินนะคะ มีวิธีชำระเงินอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปที่แอป M-FLOW กดค้นหาเพื่อชำระเงิน จะแสดงหน้าติดต่อขอชำระค่าผ่านทาง ขอยกตัวอย่างป้ายทะเบียนรถตามรูปค่ะ กดช่องระบุป้ายทะเบียน พิมพ์ตัวอักษรของป้ายทะเบียนรถ ถ้าตัวเลขอยู่หน้าตัวอักษร ให้พิมพ์ตัวเลขก่อนหน้าตัวอักษร ถัดไปกดช่องตัวเลขป้ายทะเบียน พิมพ์ตัวเลขของป้ายทะเบียนรถ ถัดไป กดช่องเลือกจังหวัดของป้ายทะเบียนรถ
กดเลือกจังหวัด
แล้วกดค้นหาค่ะ หลังจากนั้นจะแสดงหน้าวิธีการชำระเงินขึ้นมา ก็จะมีรายละเอียดของค่าใช้จ่าย ว่าเราจะต้องชำระเงินเท่าไหร่ ส่วนวิธีการชำระเงินก็จะมีให้เลือกดังนี้ค่ะ 1. ชำระเงินผ่าน QR Code 2. ชำระเงินผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิต แต่เราเลือกชำระเงินผ่าน QR Code ค่ะ แล้วถัดไปก็กดเลือกชำระเงินได้เลยค่ะ แล้วจะปรากฏรูป QR Code ขึ้นมา ให้เรากดดาวน์โหลดรูปเพื่อนำไปชำระใน Mobile Banking สามารถชำระผ่านแอปธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะ พอเปิดแอปธนาคารขึ้นมา ในตัวอย่างจะจ่ายผ่านแอปธนาคารกรุงศรีค่ะ กดเลือกสแกนจ่าย จะแสดงหน้าสแกนจ่ายขึ้นมา กดเลือกรูปจากอัลบั้ม เลือกรูปที่เรากดดาวน์โหลดไว้มา จะแสดงหน้าตรวจสอบยอดเงิน ตรวจสอบยอดเงินให้ถูกต้อง กดถัดไป จะแสดงหน้ายืนยันยอดเงิน กดถัดไป จะแสดงหน้ายืนยันรายการ กดยืนยันการชำระเงิน แล้วจะแสดงหน้าจ่ายบิลสำเร็จ เป็นอันเสร็จสิ้นการชำระเงินค่าผ่านทางระบบ M-FLOW แล้วค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะว่าเราไม่มียอดค้างชำระในระบบแล้ว ให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลค้นหาเหมือนตอนค้นหาการชำระเงินตอนต้น ระบบจะแสดงข้อความไม่พบรายการค้างชำระ กดตกลง เป็นอันจบวิธีการตรวจสอบแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าสะดวกและรวดเร็ว ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติด แถมยังชำระเงินง่ายมากด้วย แต่อย่าลืมนะคะ ต้องชำระเงินภายใน 7 วัน ถ้าไม่อย่างนั้นระวังโดนค่าปรับ 10 เท่านะคะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานของทางเพจเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืม กด Subscribe หรือติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ